โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาเล่นที่สนามยิงปืนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับผมเดินเข้ามาก็เจอน้องๆเล่น บีบีกันกันอยู่นะครับผมก็เลยขอแจมด้วยซะเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ <laughs> มาถึงปุ๊บก็
อันนี้กดทางหนู
ทำงานทักทายพูดคุยแล้วก็แนะนำตัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
พี่ยิงทีละเม็ดไง
จัดทีมลงกันเลยนะครับผม
พี่กันมันก็เลยแบบได้เล็งเยอะหน่อย
แล้วก็วันนี้นะครับผมน้องๆเขาก็ได้
ไม่กล้ายิงเยอะ กลัวเจ็บ
เอาบังเกอร์นะครับผมออกมาตั้ง ๆๆๆนะครับผมเพื่อที่จะ ทำการเล่นบีบีกันกันนะครับ
มันจะไม่ค่อยพุ่งถ้าเกิดว่าเป็นของดีๆหน่อยมันจะพุ่งอันนี้เป็นงานของ Element เฉยๆงาน
ภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงนั้น ติดตามชมได้เลยครับผม
Airsoft เอ้ยมองจากรูไหนอ่ะ เว้ย เฮ้ย เอ้า <laughs> โทษครับโทษครับ วิ่งออกไม่ได้อ่ะโดนบีบ
ไปโหลดลูกอีกรอบนึง มีคน
ฟรีฟอร์หรือเปล่า มีพี่ด้วยนะ
เอาฝั่งนู้นด้วยเหรอ
<laughs>
โอเค
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
โอเค Red team White team Stopper Stand by go
5 วินะ นับไปด้วย
1 2 3 4 5
ไป เนี่ย ยังไม่โดนใช่ไหม โอเค อ้าว อ๋อโดน โทษครับโทษครับ
โดนนะพี่ตอนผมยิงเล่น
<laughs> โทษครับโทษครับโดนไหนเมื่อกี้
โดนกลางหน้าผากเลย
เชียพี่เห็นแค่นั้นจริงๆ เห็นแค่ดำๆอ่ะ
เปิดไฟฉายไอ้บอดปะเนี่ย
<laughs>
เปิดปุ๊บเข้าหัวอย่างเดียวเลย
โดนไฟสองทีโอ้โห
ตาแตก เดี๋ยวตอนหน้าพี่ไปเปลี่ยนสั้นละ มันแอบโกงอ่ะ
ขวาก็ได้
ได้ครับพี่วิ่งซ้าย
จริงๆวิ่งอ้อมนั่นก็ได้
ได้ครับ แต่เมื่อกี้วิ่งไม่ทันอ่ะ พอไหมเดี๋ยว โอเค
Semi auto
อยู่ต้นไม้นะ โทษครับ <laughs> โดนตรงไหน เอา เฮ้ยเก็บหมด โอเค <laughs> ปืนติดขัดเมื่อกี้
ครับและหลังจากที่พวกเราทำการเล่นเสร็จนะครับผมก็ค่อนข้างดึกพอสมควรเลยนะครับผมก็ช่วยกันเก็บบังเกอร์นะครับผมเพราะว่าน้องๆบอกว่า ถ้าไม่เก็บเนี่ยมันจะมีคนมาขโมยแล้วก็ไปขายนะครับผม ก็เลยอยู่ช่วยน้องๆเก็บ บังเกอร์นะครับผม ซึ่งบังเกอร์เนี่ยก็ไม่ได้แบบว่าเป็นบังเกอร์ ที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับผมเป็น สิ่งของเหลือใช้ในสนามนะครับผมก็มาตั้งๆๆๆต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาร่วมสนุกกันวันนี้ด้วยนะครับผมที่ผมไปแจมด้วยนะครับ
เอาที่ชอบที่ชอบครับ
ได้ครับ
มีพ่อกอแม่หนึ่งต้าพี่บอสแค่นี้
K2 แล้วกัน K2 แล้วกัน
เสื้อฟ้าต้องระวังเสื้อฟ้าบุกเองอยู่วิ่งไวด้วยเสื้อฟ้าคนนี้
ได้
หัวรถแม่หนึ่งแม่หนึ่งหัวรถจุดเกิดหนึ่งหัวรถแม่หนึ่ง
หัวรถไหน
หัวรถบีเอ็ม ใช่แม่หนึ่งวิ่งมาแล้วนะ
ขวายังไม่เห็น
เฮ้ย 7750
ขวาไม่มาครับขวาไม่มา
ขวาไม่มาอยู่กลางไปซ้ายอยู่กลางไปซ้าย7750คนหนึ่งหัวรถบีเอ็มหนึ่งจุดเกิดพี่พอส ต้าไม่เห็นนะ ต้ายังไม่เห็นนะระวังต้าด้วย คุณพ่ออยู่รถฟ้านะคุณพ่อต้ายังไม่เห็น
โอเคครับ ซ้ายโดนกดหนักเลยอะ
ซ้ายอยู่สองพี่บอสอยู่สังกะสีหลังต้นไม้ซ้าย
โอเค
ขวาหัวรถบีเอ็มหนึ่ง รถฟ้าหนึ่งต้ายังไม่เห็นระวัง รถฟ้ามีนะ
เอา
พี่โน่ใจเย็นพี่โน่ ต้นไม้ซ้ายต้นไม้ซ้าย ต้นไม้ซ้าย ต้นไม้ซ้ายหนึ่งต้นไม้ซ้าย ระวังต้นไม้ซ้ายด้วย เหลือสี่ต้ายังไม่เห็นคุณพ่อก็ยังไม่เห็นหัวรถบีเอ็มหนึ่ง เนี่ย น่าจะเหลือต้าแล้วก็ ต้นไม้ซ้ายเล็งซ้าย แม่หนึ่งอยู่เกิดแม่หนึ่งอยู่เกิด ต้นไม้ซ้ายหนึ่งจุดเกิดหนึ่ง ไม่แน่ใจว่า
โอ้เกมตึงนะครับผมตอนนี้ ทำได้แค่นั่งรอนะครับผมเพราะตอนนี้ผมตกเป็นเป้าที่สนใจนะครับ เราประเมินคู่ต่อสู้นะครับผมข้างหน้าเราเป็นพ่อกอบนะครับผม ได้ต้นไม้ซ้ายได้ต้นไม้ซ้าย จุดเกิดจุดเกิด อุ้ยจะอ้อมหลังพี่แล้วโอ้ โหดแท้โอ้โห สุดยอด มองฝั่งนู้นด้วย
timing ก็ดี
โอ้โห